เช้าปิ้งปลาครับพี่น้อง ปิ้งปลานิลใหญ่เนาะ กินข้าวเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศบ้านพ่อเนาะครับผม ตื่นเช้าขึ้นมากับ เตรียมเฮ็ดหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะออกไป ออกไปเอ่อ ปลายูคาคือเก่านะครับจะไปซ้ำให้มันแล้วนะครับพี่น้อง มาดูลุงกับ ลุงป้ากับพากันจัดบูธนะครับจัดบูธต้อนรับบัณฑิตใหม่เนาะ ลูกหลานนี่แหละครับผม จบบัณฑิตใหม่มา รับปริญญามาเนาะพี่น้อง สองสามคนเนาะแล้วก็จบก่อนหน้านั้นก็สองคนละ เป็นลูกเป็นหลานนี่แหละครับผมพี่พี่น้องกันนี่แหละครับผม จัดบูธ ให้กำลังใจเพิ่น จักหน่อยเนาะ อยู่ทางด้านนู้นครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน เฮ็ดบูธน้อยๆต้อนรับเพิ่นนะครับให้กำลังใจครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกัน
แก้วเด้อกับเวทีเด้อ
บูธครับซ้ำตอนเช้าอีก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้ายิ้มหน่อย
อ้าย
ยิ้มหน่อย
เอ้ย ลูกหลานนี่ครับ เบิ่งวาวอันนี้เขาเอิ้นวาวอิหยังก็หือวาวอีลูกบ่
ว่าแม่ลูก
วาวแม่ลูกบ่ พี่น้อง
เดี๋ยวเอาจุฬามาไปฟังนี่
เบิ่ง เบิ่งเด้อทุกคน
จุฬามาท่านมา
อ๋อมีวาวจุฬาพร้อม
เอาพี่รัดอันนึง
โอ้ย เนาะเขาเรียกสไตล์แบบใดนี่วินเทจป่ะนี่ฮะ วินเทจเลยได้นี่เนาะ
อ้อมนา
โอ้ วินเทจวินเทจ จัดสวยๆจุดเช็คอินไปเลย
เออ วันนี้ มีคนเอามาใส่นี่มาใส่มัน เขาทายดิ
ว้ายมันดูดีเลย
มันมาของแปลกในคน
ดูดีครับดูดีมากเลย
เออ
จ้าลอยเห็นอย่างจ้าลอย
ทำบูธทำบูธ
ทำบูธอ่ะ
ทำบูธ
อ๋อ
ทำบูธ
นี่โอเค
รับรับงานทุกอย่างงานแต่งงาน
รับงานทุกอย่าง
เอ่อรับรับทุกอย่าง
ทำงานอยู่ไม่ดูหรือไง
ทุกคนเต่าในทำตำนานครับผม <laughs> จะได้ออกงานแท้นี่ <laughs> เต่าในตำนาน ถังสองร้อยลิตรเลยได้นี่ เออ อ่าเป็นไรลูก เป็นไรครับ เป็นไรครับ เอ๊ะ จะเอ๊ะ ไอ้ ไอ้ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เป็นจัดสถานที่เนาะครับเนาะ จัดสถานที่ อืมอืมอ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้ สวยจังเลย โอ้โหเอายิ้มยิ้มเออโอ้ยิ้มดีเว้ย
แอะ
อืม
เธอยังไม่ได้กิน
ออมสินสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรลูก
อย่าง
ปิ้งป่า ย่างปลานิลใหญ่ เอาหัวมันให้กรอบๆหน่อยนะลูก แล้วก็ส่วนโซนหางมันด้วยนะลูกนะ ถ้าถ้าทางนี้ไหม้แล้วก็ขยับออกไปให้ห่างไปหน่อยให้ฝั่งนี้โดนมั่งนะลูกนะ โดนมั่ง อ้อมกระปุกไปไหนวะ
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน ล้างหน้าแล้ววันนี้
ล้างแล้ว
ใจเบิ้งหันหน้ามาดูดิ <laughs> สองนิ้วหน่อย เออ เดี๋ยวนี้ อบตอบตไปไหนครับผม
อ๋อ ผมมายืมอุปกรณ์ไป
เสียงโคตรแมนอ่ะ
โอ้ลูกสาวบอกเสียงคนแมนลูกชายเขาแซวครับผม ครับออมสินทีมงานนะครับผมตากล้องเขาสนิทกันดีครับผม เขาแซวกันดีครับผม
เสียงแมนเกินไปละ
อบตก็เพื่อนกันกับพันนี่แหละครับผม
เอออันนี้ไปสัก ไปสักจมูกมา
<laughs> นู่นนู่นนู่นเสียงอีแม่อยู่ทางหลังบ้านพุ่น อืมเสียเสียมอยู่นี่พะนะ อ้วนล่อกินกุ้งเดี๋ยวนี้ แม่นว่าอ้วน มันล่อกินกุ้ง มีอีกไหมพี่ มาดู อ้วน สนใจวันนี้ อ้วนมันมากินกุ้งนี่เลย นั่งเป่าเลยได้พี่น้อง
กุ้งแห้งกุ้งแห้ง มันรู้ทางด้วยนะ
ไปแล้วลุงไซล่าเอาควายออกไปแล้วครับ
คนละทาง มันแยกนั่นน่ะแล้วเชือกอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไว้มืออ่ะสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ เจ้าฟิน
มันดี
มาลุยสามป่ากันเหมือนเดิม
วันที่สอง
ดูที่ว่าโลกขนาดไหน
อืม
ต้องแหวกไปทีละข้าง ต้องแหวกไปทีละข้าง
มา โดเรมอนโดมิตะ ตอนที่สิบสาม พ่อปู่ เมื่อยแล้ว กลับกันดีกว่า เออ เดี๋ยวเรา ไปลงคลองกัน เออ ลงคลองแก้เมื่อย ใช่ไหมอ้วน แมน เออ เจอกันแล้วเจอกันพรุ่งนี้
กินได้ไงเจม มาสมว่ากับผม
ลูกน้ำอ่ะ
กลับบ้านเลยไหม ร้อนนะลูก กลับบ้านเลยไหมร้อน
กลับบ้านเลยไหม กลับบ้านเลยก็ได้ เนาะ ฮ่า เกาะทุกคนเกาะ ขึ้นเนินขึ้นเนิน งานปิดทองลูกนิมิต
ลงแน่ ใจหายแล้วมันก็มันดัง หาอย่างนั้น
เตรียมข้าวตั้งเยอะเอาไปดอง เอาข้าวไปดอง เป็นไงมั่งวันนี้
โอ้หน้ามืดเลย ไม่ออกไปซ้ำอีกเดี๋ยวพ่อจะออกไป บ่ายสาม
ไปไหนบ่ายสาม
ไม่ใช่บ่ายสาม เพราะว่าตอนเย็นเราต้องไปตลาดนัดด้วยนะ ไปหาเบิ่งน้ำพริกมาลาพี่น้อง โอ้หนามืดเลยพี่น้อง
กล้องมืดเหมือนกัน
ยังมาแล้วเลย
ยังอีกเหรอ ยังไม่แล้วอีกเหรอ
อืม เก็บอีกสักนิดสักหน่อย นะที่มันรกๆมากๆแต่พอเสร็จก็จะมีงานที่
อืม
พี่น้อง ขอคลิปนี้เอาไว้สักนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงข้าวยังไงเดี๋ยวลงไปครับแรงจะมาเจอกันนะครับ นี่ คลิป ต้อนรับบัณฑิตใหม่นะครับผม โอ้สำหรับที่นี่ ลาไปก่อน สวัสดีครับ